Volvo EX หกสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์สวีเดนที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยและความหรูหรา วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ EX หกสิบ ว่าทำไมรถคันนี้ถึงน่าจับตามองขนาดนี้ ทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยี สมรรถนะและความคุ้มค่าในระดับพรีเมียม Volvo EX หกสิบ เป็นรถยนต์ SUV ไฟฟ้าขนาดกลางที่ออกแบบมาเพื่อเป็นทางเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับคนที่มองหาความสะดวกสบายในเมือง และยังสามารถเดินทางไกลได้อย่างมั่นใจ ด้วยดีไซน์ภายนอกที่เน้นความเรียบหรู เส้นสายเฉียบคมไฟหน้าแบบเลดที่เป็นเอกลักษณ์ของ Volvo กระจังหน้าแบบปิดเพราะไม่ต้องใช้เครื่องยนต์สันดาปภายในอีกต่อไป เมื่อเปิดประตูเข้ามาใน Volvo EX หกสิบ สองพันยี่สิบห้า สิ่งแรกที่รู้สึกได้คือความหรูหราและความเงียบของห้องโดยสารภายใน การตกแต่งเน้นวัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เช่นหนังรีไซเคิลไม้แท้และผ้าทอคุณภาพสูงพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ที่ใช้ระบบ Android Automotive รองรับ Google Assistant Google Map และ Google Play อย่างสมบูรณ์แบบควบคุมง่ายด้วยเสียงหรือปลายนิ้วสัมผัส ในด้านสมรรถนะ Volvo EX หกสิบ ใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ ให้กำลังสูงสุดกว่า สี่ร้อย แรงม้าอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาไม่ถึง ห้า วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถ SUV ไฟฟ้าขนาดกลางแบตเตอรี่มีขนาดประมาณ เก้าสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง ทำให้วิ่งได้ไกลกว่า หกร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ตามมาตรฐาน WLTP รองรับระบบชาร์จเร็ว DC ที่สามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ภายในเวลาเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้น Volvo EX หกสิบ ยังมาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยล้ำสมัย ซึ่งเป็นจุดขายสำคัญของแบรนด์ Volvo ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยขับขี่กึ่งอัตโนมัติ Pilot Assist ระบบเตือนจุดบอด และกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาช่วยเพิ่มความมั่นใจทุกครั้งที่ขับขี่ ไม่ว่าจะในเมืองหรือนอกเมือง นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ พร้อมแจ้งเตือนเมื่อถึงเวลาพัก แม้ว่าจะเป็นรถ SUV ขนาดกลางแต่ภายในของ EX หกสิบ กลับให้พื้นที่ที่กว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้ถึง ห้า คนอย่างสบายพร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้าง และสามารถพับเบาะหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้อีก เหมาะกับทั้งการใช้ในชีวิตประจำวันและการเดินทางใกล้กับครอบครัว ถ้าพูดถึงการเชื่อมต่อ Volvo EX หกสิบ รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบเสียงจาก Bowers and Wilkins ที่ให้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียม รองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ ทำให้คุณมั่นใจได้ว่ารถของคุณจะทันสมัยอยู่เสมอโดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ นอกจากเรื่องประสิทธิภาพและเทคโนโลยีแล้ว Volvo ยังให้ความสำคัญกับความยั่งยืน โดย EX หกสิบ ผลิตจากโรงงานที่ใช้พลังงานหมุนเวียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวถังใช้วัสดุรีไซเคิลและมีการลดการปล่อยคาร์บอนในกระบวนการผลิตอย่างจริงจัง ถือเป็นทางเลือกที่เหมาะกับผู้บริโภคยุคใหม่ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม Volvo EX หกสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า น่าจะเปิดตัวในประเทศไทยช่วงปลายปีนี้ คาดว่าราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสามจุดห้า ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริม ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับแบรนด์คู่แข่งในกลุ่มรถไฟฟ้าพรีเมียม เช่น บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สาม Mercedes อี คิว อี SUV หรือ Tesla Model Y ที่เริ่มมีให้เห็นบนถนนเมืองไทยมากขึ้น สำหรับใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้าที่ให้ทั้งความปลอดภัย ความหรูหราสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Volvo EX60 คือคำตอบที่ลงตัวที่สุด และยังได้แบรนด์ระดับโลกที่มีความน่าเชื่อถือสูงเป็นเครื่องการันตี อย่าลืมติดตามข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเปิดตัว Volvo EX60 ในประเทศไทยทั้งโปรโมชั่นการทดลองขับและสิทธิพิเศษต่างๆ จากผู้แทนจำหน่าย Volvo อย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารรถยนต์ไฟฟ้าใหม่ฟ้าใหม่